ครับผม แพรวาสิเอาไปวัด เอาไปให้
เพล
ไปให้
20
จั่งใดล่ะ เว้าว่าจั่งใดวะ
เอาไปเพลให้พี่เพิ่นอยู่ทางกรุงเทพ
โอ้ พี่เพิ่นทางกรุงเทพครับ
20 ไม้
อ๋อ 20 ไม้ครับผม ตาหน่อยก็เว้าบ่เป็น กับให้
เพิ่นถวายเพล
พ่อออกแม่ออกพร้อมครับผม
พ่อขาวแม่ขาว เพิ่นมาจำศีล
ครับผม เพิ่นมาจำศีล นี่แพรวาแต่ง กับเอาไปเพลนำ
จ้า
กับให้พ่อออกแม่ออก แม่น ครับ ก็เหลืออีกบ่จักไม้ครับผม นี่แพรวาย่างแล้ว แต่งเป็นชุดครับผม
เป็นชุด
เดี๋ยวก็สิกลับเมือบ้าน ยัดไส้กรอกอีก ไป เดี๋ยวให้แพรวาเอาไปให้เพิ่น เพราะว่าตาหน่อยเข้าวัดบ่ได้ครับผม ฮ้องเลย แม่นบ่แม่ เหยียบหนามหน้าวัดนั่นเด้ ก็เลยฮ้องครับผม
เจ็บปวด
ไส้กรอกมื้อนี้ออกแต่เช้าเนี่ย หลังจากหยุดมาหลายมื้อลูกค้าถามหา ตั้งคือบ่ได้ ไป ให้ข้อยไปนำอยู่บ่
เฝ้าร้านอยู่นี่
เออ เฝ้าร้านอยู่นี่ล่ะติ เดี๋ยวว่าเหยียบหนามฮ้องอีกติ บ่ เว้าเล่นซื่อเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแพรวาไป เดี๋ยว นี่
เหลือสองไม้
ฮะ
เหลือสองไม้
เหลือสองไม้ อ่ะ ผู้ใดสิอุดหนุนสองไม้ ไม้ละ 100 ครับผม เชิญได้ครับ เอ้า อันนั้นน่ะ
อันนี้ส่งอันออนไลน์
อ๋อ ติ
ส่ง
ว่าคนนึกว่าเหลือ โอ้ เหลือสองไม้ เอาไป เอาไปเพลพอดี อยู่หน้าวัดพอดี โอ้โห เท่ขนาด กล้องไปถ่ายนำบ่
ไปพี่น้อง เอาไปถวายเพล พ่อขาวแม่ขาวเพิ่นก็อยู่ในวัด เพราะเฮาเอาไปให้พ่อขาวแม่ขาวแม่แล้วเพิ่นสิจัดเองแหมจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันยังบ่ทันได้ถึงเวลาเพล เฮาก็เอาให้เพิ่น เพิ่นก็สิจัดให้เฮา ค่ะ ก็นี่ละ ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญ เพชรก็เอามาเฮ็ดให้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากถวายเพล เพชรก็ถวายเพลให้ มาวัด โอ้ พ่อขาวแม่ขาว เออ นี่ เจ้าแต่งเพลแหน่เด้อย่า จ้า จ้า
ให้เจริญ เจริญ เจริญ
สาธุ จ้า เพเอาอันไส้กรอกมาเพล <laughs> ว่าหาอีพ่อบ่เห็นหั่นเด้ ก็เลยให้ย่าลาว ไงว่าให้ย่าลาวแต่ง เอาไปแล้ว เดี๋ยวย่าลาวสิแต่ง เพราะว่าปู่ลาวไป อันเขาเจ้ามาวัด เจ้ามาวัดลาวเป็นอันนี้เนาะ ลาวก็พาเพิ่นไปพุ้นกุฏิ นี่ เอาไส้กรอกมาเพล ให้ย่าลาวแต่ง แต่งเพลแหม พาเพลแหมจ้าพี่น้องจ้า นี่ล่ะ ผู้ใดอยากถวาย อยากเฮ็ดบุญ เฮากะเป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นมื้อนี้วันพระ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ด เฮ็ดอันวันธรรมดาก็ได้ วันพระก็ได้ แต่ว่าวันพระน่ะสิมีพ่อขาวแม่ขาว เฮากะเอามาให้เพิ่นนำ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ไปยัง ไปยัง
ไปบ้านแม่อิ๋วค่ะ
บ๊ายบายก่อน นี่ค่ะว่าอยู่ พ่อขาวแม่ขาวเพิ่นนอน นอนพัก เออ <laughs> ข้อยไปปลุกบ่ ย่าหลานลาวอยู่ ลาวว่าเดี๋ยวแม่แต่งให้ดอกซั่น
เออ
เดี๋ยวแม่แต่งให้ดอก ย่าเจ้าแต่อีพ่อลาวพาเพิ่นไปพุ้น
ไปไหน
จักผู้ใดมาวัดบุ
อ๋อ
พาไปกุฏิอันเจ้าอาวาส อันได้ยินแต่ ก็เลยบอกย่าว่า อัน เจ้าแต่งพาเพลให้แหน่เด้อย่า เออ ซั่น เดี๋ยวอันแม่สิแต่งให้ดอกไว้หั่นล่ะซั่น เพิ่นก็เลยไว้ใต้ตะกร้า แม่สอง
ไปเบิดแล้ว
เบิดแล้ว เหลือสองไม้
เอาไปเพลพอดี เจ้าให้เอาไปเพล
เพิ่นให้เอาเฮ็ดเพล เหลือสองไม้
สองไม้สุดท้าย
แม่น
ตะเกียบนี่
เอาไว้ดัง
เก็บไปเสียบอีกเด้
เอาไว้ดังไฟ
ว่าเก็บตะเกียบไว้หยังดิ
อัน วันพระ เราก็เอาไปวัดไปเพลให้พี่เพิ่น เพิ่น
เจ้าบอกเพิ่นบ่ล่ะแม่
บอก
ฮะ
ฮะ บ่ บ่กล้าบอก
เจ้าบอกคือบ่บอกเห็น
บ่กล้าบอก
แม่
ข้อยถ่ายคลิปอยู่เนาะ
เออ
ข้อย แม่ขาวเพิ่นนั่ง อัน ห่าลางคนเพิ่นก็นอนพักผ่อน ห่าลางคนเพิ่นก็สวดมนต์เนาะ ข้อยก็
จำวัดบ่
ข้อยไปปลุกย่าศูนย์ โป่งๆ เป็นไง
ขอยามคืนเขาเจ้าสวดมนต์
เออ เดี๋ยว
เอา มันมีหนังยางบ่มัดอันนี้ไว้เนี่ย
นี่ดิ หนังยางข่อยนี่ดิ นี่ในตะกร้า เหลือสอง
เจ้าก็ตั้งชื่อตัว
บ่เห็นหน้า
ตั้งขี้เห็น
ข่อยเว้านำพี่น้องจังบ่ พี่น้องบ่เห็นหน้าข่อย ข่อยก็เฮ็ดบ่เป็น ตาน้อยก็บ่เฮ็ดให้
นี่
แล้วเหลือสองไม้
เอา ข่อยบ่ทัน นี่ตอนนั้นป้าถ่ายเลี้ยวๆ คัก
ถ่ายเลี้ยวๆ ให้พี่น้องเฮาได้เห็นนำเนาะ สองไม้ สองไม้ 20 บาท 20 บาทกับเงินเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้แพรวาสิส่งออนไลน์
เดี๋ยวสิเอาไปส่งออนไลน์
เอ้ย หนังยาง ว่าสิหาบ่อยู่เว้ย
แม่เพชรก็สิไปยัด
เดี๋ยวไส้กรอกให้หมากิน นี่
เออ อัน ข่อย ปกติข่อยมาย่างไส้กรอก ไส้กรอกบ่เหี่ย มื้อนี้วันพระไส้กรอกเหี่ย
เอาคือถวายเจ้าที่แล้ว น้ำใส่ปะสิไปฟังล่านี่ให้เพิ่น มันสิเปลี่ยนข้างหน้า
เฮ็ดแล้วๆ ตาน้อยก็ทำความสะอาดเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าบ่ทำความสะอาดเด้ เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็กวาด กวาด กวาด กวาดดีๆ บ่แม่นว่าเฮามาขายของหม่องเพิ่น เฮาต้องเฮ็ดให้เพิ่นสะอาดสะอาด อันนี้เพชรสิเกี่ยวไปส่งออนไลน์ ให้พี่ให้น้องเฮา เหลือสองไม้สุดท้าย เผื่อมีคนเอา เผื่อบ่มีคนเอาก็เอาไปกิน ทันได้กินข้าวเช้าอยู่พี่น้องเอ้ย ฟังนำอันขายของ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดก็เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่พี่น้องว่า ถ้าเฮาบ่ขายก็เสียดาย ได้ 5 ได้ 10 ได้ตื้มกันก็ยังดี
เมื่อวานลูกค้ามาถามหา
เมื่อวานลูกค้ามาถามหาว่าไส้กรอก อัน
ตายแล้วบ่
ไส้กรอกบ่ขายบ่ซั่น ลูกค้ามาถามหาสองสามเจ้า สองสามคน
เก็บ
เฮาก็อยากขายอยู่ละ แต่ว่ามื้อวานนี้เพเฮ็ดของมาขายตลาดนัด เพก็เลยบ่ได้ขายยามมื้อกันเช้า
ต้นละเฮ็ดQR code พร้อมเด้อพี่น้อง
เออ เฮ็ด QR code ผู้ใดสแกน ผู้ใด
มานี่ มานี่ มานี่
ฮะ
มานี่
เอิ้นไผ
เอิ้นหมา ไป ไปก่อน
ไปพี่น้องไปก่อน
สิเอา อันนั้นให้ นี่สิเก็บของแล้วพี่น้อง
จ้ะ
อันนี้ก็
กลับบ้านแล้ว
เหลือสองไม้ก็สิกินผลไม้กับเมียนี่ล่ะ สวัสดีครับ
ไม้